กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับสิ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครพูดถึงแล้วกันมารีวิวตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า Kyocera KYF39 นะครับเป็นมือถือฝาพับนะครับของประเทศญี่ปุ่น เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีคนรีวิวในประเทศไทยเลย ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 1,900 บาทใน Shopee นะครับ ร้านของฮ่องกง อย่างแรกก็คือจะได้ตัวเครื่องที่เขาให้มานะครับ จะมีตัวเครื่อง มีสายชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็แค่นั้นเลยครับ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ให้ดูฝาหลังก่อน ตอนแรกผมมีไอ้นี่ด้วยพวงกุญแจนะ แต่ผมถอดออกเพราะว่าพวงกุญแจมันพังนะครับ พวงกุญแจมันหลุด ให้ดูฝาหลังก่อน นี่ครับ ภายในก็ยังดูโอเคดูใหม่ดีนะครับ แบตเตอรี่ก็เนี่ยครับนี่ก็ตัวใส่ซิม SD card สูงสุดถ้าจำไม่ผิดได้ 32 กิกนะครับ ผมก็ใส่ 32 กิกไป ฝั่งขวาก็เป็นซิมนะครับ เป็นนาโนซิมนะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ โทรได้นะครับ มันก็ทำอะไรได้ พอเปิดเครื่องมา อ๋อ เมื่อกี้ผมถอดแบตออกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยแล้วกัน ผมก็ติดสติกเกอร์อะไรเต็มไปหมดเลยแป๊บคลิปไม่ได้ค้างนะ ผมนิ่งเฉยๆอ่ะ นี่ครับ ที่ผมโหลดไว้ก็จะมีแค่ Facebook Lite นะครับ IG Lite แล้วก็เว็บตูน ถ้าถามว่าตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง มันแรงแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ คือถ้าตอนแรกซื้อมาอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ให้กดปุ่มตรงทองๆตรงนี้นะครับ กดมาทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้ามาหน้าตั้งค่านะครับ ไม่ก็กดตัวสี่เหลี่ยมนะกดสี่เหลี่ยมมานะครับ แล้วก็กดเลข 8 เลข 8 มาแล้วก็เลื่อนมา 1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งนะครับ ลงมาที่ language นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษ ถ้าใครที่ซื้อนะ ผมย้ำว่าถ้าใครที่ซื้อ เราดู storage กันดีกว่า storage นะครับ ตัวเครื่องนะครับ มี total ให้ที่4 GB นะครับ จะมี available space ให้ที่ 3.54 นะครับ พวกแอป พวกอะไร พวกรูป พวกอะไรก็จะกินเพิ่ม SD card นะครับ ใส่ได้สูงสุด 32 กิก ผมก็ใส่ไปแล้ว มีเพลงไปแล้วด้วย ประมาณพันกว่าเพลงนะ มั้งนะฮะ Android รองรับแค่ Android 5.1 นะครับ ถ้าใครจะเอาไปลงแอปเพิ่มเติมเนี่ย แนะนำให้ถาม ChatGPT นะว่าโมเดลตัวนี้สถาปัตยกรรมตัวนี้มันต้องใช้แอปเวอร์ชันไหนนะครับ ต้องดู API ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับ ใครจะซื้อไปโทรนะครับไปตั้งค่าที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ wireless and network นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า cellular network นะครับ มันจะมีคำว่า access point name ก็คือ APN นั่นแหละครับ ให้เราไปเพิ่มนะครับ กดคำว่าเมนู add แล้วก็พิมพ์ชื่อAPN ของผู้ให้บริการเรานะครับ พวก True dtac AIS ถ้าเป็น AIS ก็จะเป็นAIS Internet AIS ขีด T Internet AIS Internet นะครับ ก็จะมีแค่ AIS เนี่ยตรง name ตัวนี้นะครับ APN ก็ Internet ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมกด edit ใช่ AIS APN Internet นะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ ตามที่พูดเลยครับ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ดูคลิป รีว
I love this big bitch right here. Look at this.
ดูคลิปเร็ว กดปุ่ม Home กด Home อีกทีได้ไหม Refresh Refresh ได้ไหม นี่ได้ ได้แหละ นี่ครับ กด2ที กดหัวใจ เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เล่นได้ครับ แต่ว่า ถ้ามันจะเล่นยากขนาดนี้ก็ไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าผมโหลดมาก็ เอาไว้เผื่อไปข้างนอกนะครับ แล้วลืมโทรศัพท์เครื่องใหญ่ไปนะครับ Facebook ล่ะ Facebook ก็ได้ครับ ก็เล่นได้เลยแหละ กดไลค์ กดไลค์ อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์ได้ปะ ก็ได้นะครับ เนี่ย ผมมองว่าอะไรที่มันแบบมันจะลำบาก ไม่จำเป็นต้องไปเล่นก็ได้ครับ อาจจะเพราะว่าเครื่องนี้ที่ผมซื้อมาก็มีแค่ เอาไว้รับสายถ่ายรูปนะถ่ายรูป กดโฟกัสตรงไหนวะ ตรงนี้ปะวะ โฟกัสตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่าใช่ โฟกัสตรงนี้ ถ้ามันจะลำบาก อย่าไปเล่นเลยดีกว่าครับ เชื่อผม คนที่มีโทรศัพท์อยู่แล้ว คือถ้าจะซื้อเครื่องนี้ได้ก็ต้องมีโทรศัพท์อยู่แล้วแหละ อย่าคาดหวังว่ามันจะใช้ในชีวิตประจำวันแทนกันได้นะครับ ถ้าซื้อมา คือผมซื้อมาเพราะผมอยากสะสมครับ เพราะมันแบบมัน niche อะแต่ว่าฝาหลังแม่งโคตรมันเลย ไม่รู้มันที่มือหรือว่าพวกไอ้เคลือบมันหายนะครับ ด้านๆรอยนิ้วมือติดเต็มเลยน้ำมันนิ้วมือติดเต็มเลยนะครับ ที่ผมซื้อมาก็ซื้อมาฟังเพลงครับ ก็ไปโหลดเพลงมานะครับ ผมก็ อันนี้เป็นแอปฟังเพลงของมันนะ ของ player นี่คือของมันนะ ก็ซื้อมาถ่ายรูป feel ๆก็ได้ครับ พวกรูปที่ถ่ายเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันว่ามันมีรูปอะไรบ้างนะครับ
The sun will rise and we'll bid farewell to forever. All our happiness will only be a dream. Oh, darling, won't you
อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นเพลงนะครับ ผมก็โหลดเพลงไว้ โอ้เยอะเลยอ่ะดูตาม artist แล้วกัน สมมติผมอยากฟังนนทนนท์ผมก็กด random play ไป เนี่ยก็เลื่อนไปเรื่อยครับ ผมโหลดแบบที่มันมีหน้าปกมาด้วย มันก็เลยมีหน้าปกให้นะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็การตั้งค่าพวกเสียง พวกการโทร พวกอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีเลยแหละ นี่ ring volume นะ ก็เป็นเสียงเรียกเข้า ผมก็ตั้งไว้ 7 นะครับ เพลง Heartbeat Heartbreak ของ Persona 4 มาพูดถึงปัญหาดีกว่า ปัญหาที่ผมเจอหลังจากซื้อเครื่องนี้นะครับ ก็คือเวลาลงแอปเนี่ย ตอนนั้นผมลงแอปไปประมาณ 6-7 แอปนะครับ เยอะกว่านี้อีก ตอนนั้นมันลง Google Keyboard ลง YouTube Facebook Lite ลงไอ Instagram Lite Messenger Lite แอปฟังเพลง Webtoon Google Chrome เอ้ยไม่ใช่ Google Chrome ดิไอ้ Firefox Lite นะครับแล้วก็ลง Aura Store เป็นไอ้เหมือน Google Play แหละแล้วก็ลงพวกที่มันเป็น Google Service อะไรสักอย่างอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันไม่รองรับ Google Service นะสิ่งที่ผมเจอก็คือผมไม่สามารถเข้าพวกหน้าปกติหน้าแอปปกติมันได้ครับแบบพวกหน้าแบบหน้าโทรเงี้ยหน้าโทรเงี้ย หน้าเข้าสมุดรายชื่อเงี้ย แล้วก็แบบพวกแก้ไขพวก tool อะไรต่างๆพวกเนี้ยครับ Notepad Calculator Kanji Check แล้วก็พวก Flashlight ไอ้พวกไอ้เนี่ย Calendar เนี่ยผมไม่สามารถเข้าได้เลยไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นที่เครื่องผมหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่แอปที่ผมลงหรือเปล่าช่วงนั้นก็รีเครื่องรีแบบค่าโรงงานไปประมาณ 6-7 รอบนะครับลองลงแอปให้ได้มากที่สุดว่ามันลงแอปได้มากแค่ไหนจบที่มีแค่ Facebook Lite IG Lite แล้วก็ Webtoon ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยค้างมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าผมลงแอปเพิ่มกว่านี้ไอ้หน้าสมุดโทรศัพท์ตัวเนี้ยผมก็ไม่สามารถเปิดได้แหละอันนี้ไม่รู้เป็นที่เครื่องผมหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่วิธีที่ผมลงแอปผมเห็นคนอื่นที่อยู่ในรีวิว Shopee เขาก็ลงแอปเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่า ตัวผมเองอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการที่ว่าจะมีแอปน้อยหรือว่าแอปไม่มากใครมันจะมานั่งจ้องโทรศัพท์เหี้ยนี่ได้เกิน2ชั่วโมงบ้างก่อนถ้าคุณไม่ได้แบบ ความประมาณเนี้ยผมใช้คำว่าความประมาณนี้แล้วกันมันก็ไม่มีทางที่จะมาแบบเฮ้ยพับ อันนี้เสียงปิดเครื่องนะครับแล้วก็เอ้ยตัวนี้มีหน้าจอด้วยลืมพูดไปเลย มีหน้าจอด้วยนะครับแบบมีความแบบเปิดปุ๊บเปิดมาทำอะไรอ่ะเปิดปิด เปิดปุ๊บ แต่ว่าถ้าจะไปคาดหวังว่าเอ้ยมันต้องเล่นแอปนู้นนี้ได้นะมันต้องทำนู่นทำนี่ได้นะ ไอ้เหี้ยมัน 1,900 อ่ะ 1,900 คุณเนี่ยมันโทรออกเนี่ยโทรหาเพื่อนผมก็ได้ก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ยโทรแม่งโทรเอาผมโทรโชว์เลยเอามาดิ
นี่จ้า
ฮัลโหลได้ยินป่ะไม่โทรมา test เสียงเฉยๆให้คนดูไง
ตัวอะไร
นี่ฟังเสียงไงกูอัดคลิปอยู่
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรคลิปนี่ไงคลิปอยู่ลง YouTube ไงอัดคลิป รีวิวโทรศัพท์เล็กเนี่ย
รีวิวโทรศัพท์เล็กนะครับ เอ้า ทำไมครึ่งแรกได้ทำอ่ะ
ที่ก็อยู่ดีๆก็นอนคิดได้แล้วทำรีวิวแม่งดีกว่ามันไหนๆก็ไม่ได้มีคลิปลง YouTube นานละ
ไม่รีวิวแล้วกล้องอ่ะแบบ เพื่อนผมลงไป ปั่นจักรยานอะไรไม่มีแล้วเนาะ
ผมไม่มีแล้วตอนนั้นก็หมดไฟไปแล้วเนี่ย
หมดไฟไปแล้วด้วยเนี่ยไฟบ้างกี่ปีอ่ะ
นี่เสียงก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ปรับ volume ที่6นะแล้วก็เปิด headphone เปิด speaker นะครับ
โอ้ยหนังสืออะไรก็ได้แต่ว่าเท่ๆหน่อยมีความรู้หน่อยแล้วก็มึงฟังพอดแคสต์ด้วย
ฟังพอดแคสต์ด้วยเหรอ
ไม่น่าใช่นะ พอดแคสต์เจ้าประจำอยู่
พอดแคสต์เจ้าประจำอ่ะโดนจับเฉยไอ้เหี้ยเอาไปไปไอ้เหี้ยเปลืองเงินกูโทร3
แม่ง
นาทีแล้วเนี่ย มึงจะไปไหนกันเนี่ยไปกินข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคครับ เจอกันครับ
อ่า
โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ตอนนี้อัดไป 22 นาทีแล้ว ฝากคนตัดด้วยกันก็คือผมนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ ถึงจะไม่มีอะไรมาก แต่ก็ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ
Happiness will only be a dream. Oh, darling, won't you stay with me? 'Cause all these seasons aren't the same without you. In the darkest times, you'd always light the way. So, darling, won't you stay?